นี่ ตั้ม เบ็ด บอล ใครสนใจนะครับ ข้าวโพดครับ แกะมือเนาะ ป้าน้อยเนาะ กิโล 12 ครับ นี่ จะเอาเป็นฝักก็ได้ ถ้าเป็นฝักก็อี้ไปแกะคนเดียว กิโล 6 บาท เอาไปเลย นี่นะ อันนี้แกะแล้ว แต่คือ 12 เนาะ มันงานแฮนด์เมด ต้องเข้าใจนะ เออ นี่ งานแฮนด์เมดคืองานฝีมือเนาะ ป้าน้อยเนาะ นี่ นี่ นี่ครับ ข้าวโพดครับ โพดไก่ โพดไก่ สวยครับ ไก่น้อยบำรุงไก่ เลี้ยงไก่พันธุ์ไก่ นี่ ไก่ผอมไปกินได้ นี่ นี่ ตากคุณ นั่น ข้าวโพดเนาะ เนาะ แก้วเนาะ 12 สนใจมาเลย มีประมาณ 200-300 โลเนาะ นี่ เหมาะเหลือง ดู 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 นั่น ดู ในคุ้มหมดแหม เอา นี่ สนใจบ่เด้อ ตั้ม เบ็ด บอล ขี้เขาอะ ลงทุนหน่อย เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังอะ เจ๊ก็กินกับข้าวเปิ๊กนะ กินข้าวโอข้าวเน่านะ กินอย่างอี้พ่องกะ มีสารอาหารนักๆ อี้พ่องกะ บำรุงดีไม่มีหมดอะ ขี้เขาลงทุนหน่อย น่าจะเอาอย่างเปิ้นอะ ขี้เขาจะได้เหรอ